เพื่อนคนหนึ่ง แอบรักเธอ เก็บงำความลับนั้นอยู่ภายใน ก็ไม่เคยเปิดเผย
เฮ้ยข้าวฟ่าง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 รอก่อนข้าวฟ่าง ข้าวฟ่าง เธอว่าไอ้ตาคนนั้นมันดูแปลกๆหรือเปล่าวะ อยู่ดีๆก็นัดไปเจอนะแล้วก็ให้ของนี่มาโดยที่ไม่สนิทกันเลยอ่ะ
ไม่เห็นเป็นไรนี่ ก็เขาบอกแล้วนี่ ให้เอามาทำงาน เธอไม่ได้ยินเหรอ
มันก็ได้ยินนะแต่งานที่เขาพูดมันดูทำแม่งทำแม่งเหมือนกันนะข้าวฟ่างอะไรกันเนี่ยบอกได้เฉพาะคนพิเศษอ่ะ
ก็ใช่อะสิ เพราะว่าฉันนั่นแหละเป็นคนพิเศษ
เดี๋ยวข้าวฟ่าง ไอ้ที่เขาพูดเนี่ยเขาไม่ได้หมายถึงเธอแต่เขาหมายถึงฉันเขาไม่ได้หมายถึงเธอที่เขาเข้าใจว่าเป็นฉัน โอ้ย งงไม่ปวดหัว เลิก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 ฉันว่าเอานี่ไปคืนเขาดีกว่านะ
ไม่เลิก ฉันจะเดินต่อไป
เธอเดินต่อไปทำอะไร เฮ้ยข้าวฟ่างฉันไม่เห็นว่าเขาจะสนใจเธอสักนิดเลยนะเธอทำอะไรอะฮะ
ก็ทำให้เขาสนใจฉันสิ
เอ้า ข้าวฟ่าง ข้าวฟ่าง เฮ้ย อะไรของเขาวะ
เนี่ย เข้ามาค่ะ หอม กินเยอะๆนะคะ
โห โหข้าวฟ่าง เกียมหวย เก่ง โหย นี่
เพื่อนคนหนึ่ง แอบรักเธอ เก็บงำความลับนั้นอยู่ภายใน ก็ไม่เคยเปิดเผยไป ด้วยกลัวจะเสียใจ จะเสียเธอ ปิดบังอยู่ตั้งนาน และมันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหวเธอสบตากลับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป หากเป็นใคร ไม่ใช่เธอ สักวันอาจให้รู้อาจบอกไป แต่เป็นเธอ ที่คุ้นเคย ก็เลยต้องยับยั้งคอยชั่งใจ ปิดบังอยู่ตั้งนาน และมันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหวเธอสบตากลับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป ห่างแค่ เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป หากแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ
ยำกุ้งเผาลดน้ำหนัก
เซซีเซซีเซซี เซซีเซซีเซซีโนโนบี เซซีเซซีเซซี ฮะ ชิหาแล้ววะเฮ้ย ฟังมาค่ะ ฟังมาค่ะช่วยเลยค่ะเอาฟังมาอ้าว กูก็ฟัง ชิหาแล้วแซ่เหรอทำยังไงเนี่ยฮะกูก็ฟังฮะกูก็ฟังว้า ทำยังไงโอ้บาลาแล้วกู โอ้ กูก็ฟังอันเนี้ยกูก็ฟัง ฟังอะไรกู กูก็ฟัง กูก็ฟังฮะ กูก็ฟัง
ฟางครับ
กูก็ฟัง
ฟัง
ผมว่าฟางครับ
ก็ฟังค่ะ
ฟัง
ฟาง
ฟัง
ฟางครับ
เฮ้ย
ฉันเป็นอะไรไปอ่ะอ๋อ ก็ขายเดินมาแล้วก็เห็นว่าวังมันขโมงเลยนะคะแล้วก็ เดินเข้ามาก็คุณก็นอนไปลอยหัวล้มพับอยู่ตรงอาเครื่องเนี้ยค่ะ
โอ้นี่คุณแจ้นพักเนี้ยนะทำตัวแปลกๆมากเลยครับออกจากบ้านแทบทุกวันเลยแล้วก็ไปขนอะไรมาก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะดูสิแล้วนี่นะเป็นคนดีๆไม่ชอบอย่าเป็นหมูรมควันหรือไงครับ
น่าสิคะไม่อยากไปโคราชเหรอคะ ไม่ต้องยุ่ง
ไม่ต้องยุ่ง นี่ข้าวฟ่าง เธอเป็นอะไรของเธอนะฮะ ฮะเป็นอะไรเนี่ย
นี่แจน อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหม
หาแต่นะ ข้าปาก็ไม่รอเกอันนั้นแล้วก็ไม่รอเสขาแขวจะมาเป็นนะเหมือนน้ำตาข้านะ
ว้ายอยากเปลี่ยนสัญชาติหรือไงครับหรืออยากสวยหุ่นดีพุงสามชั้นเป็นชั้นเดียวแบบในโฆษณาครับอยากสวยใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหม
เกิดอะไรขึ้นกับคุณข้าวฟ่างเนี่ยครับคุณผู้ชมหรือว่า
อ๋อ
มีแฟนคุณข้าว
เฮ้ย
โอ้
ฟ่างมีแฟนคุณแจนคุณข้าวฟ่างติดผู้ชายคุณข้าว
โห
เฮ้ย
ฟ่างมีแฟน
ไม่ต้องยุ่ง
นี่ข้าวฟ่างไม่ยุ่งไม่ได้แล้วล่ะ เธออย่าบอกนะว่าเธอเป็นอย่างที่เป็ดพูดจริงๆอะฮะ
ใช่ไหม
คุณแจนถามก็ตอบไปสิครับ
ใช่ไหมข้าวฟ่าง
ใช่ไหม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 บอกมาเลย บอกมา
ใช่
เฮ้ย
ฉันอยากสวย ทำไมสวยไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
กูข้าฟ้าจะทำอีกแล้วเหรอ
นี่ข้าวฟ่างเธออย่าบอกนะที่เธอต้องการจะสวยอ่ะก็เพราะนายธนาดลนั่นน่ะ
ใช่ และฉันก็จะตั้งใจที่จะบอกความจริงเขาด้วย
ข้าวฟ่าง และไอ้สิ่งที่เธอเป็นอยู่เนี่ยมันไม่ดีตรงไหนฮะเธอเนี่ยฉลาดเธอรอบรู้นะมันก็ทำให้เขาสนใจเธอได้นี่แต่ว่าถ้าเขาจะชอบเธอเพราะว่าเธอสวยหรือว่าเธอผอมนะฉันว่าเขาไม่ได้ชอบเธอที่เธอเป็นเธอ แล้วนี่มันก็ไม่ใช่ตัวเธอนะข้าวฟ่าง
แต่ถ้าฉันได้ไปเจอเขาอีกครั้ง ฉันอาจจะทำให้เขาประทับใจก็ได้
แล้วยังไงข้าวฟ่างมันก็แค่ประทับใจแล้วเธอจะได้ใจเขางั้นเหรอ
เดี๋ยวก็ได้
ข้าวฟ่าง นี่แสดงว่ายังไงเธอก็จะตั้งหน้าตั้งตาลดความอ้วนอย่างนี้ต่อไปงั้นเหรอ
ใช่ แล้วฉันจะต้องทำให้มันสำเร็จ
เพื่อนคนหนึ่ง